ไดฟูกุชาเขียวไส้ชาเขียว มี ค่ะวันนี้เรามานอนที่หมู่บ้านแม่กำปองนะคะ เราพักที่บ้านป้อหลวงแม่หลวงนะคะ
บ้าน
ใช่ป้ายอยู่ข้างล่างนู้น เดี๋ยวเราจะเดินลงไปตรงนี้เป็นที่จอดรถนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่าง ไปยังห้องพักของเรา เป็นเหมือนร้านอาหาร ตามมาเลย ก็เนี่ยค่ะจะเป็นทางลงไปยังที่พักนะคะ ก็จะมีสะพานข้ามลำธารตรงนี้ มีจุดถ่ายรูป เป็นซุ้มอุโมงค์ แล้วมองเห็นวิวน้ำตก ก็มีจุดถ่ายรูปตรงนี้ แล้วก็ มุมนั่งเล่นตรงนี้กล้านั่งวะ <laughs> ไม่เอา ก็มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะนะมุมนี้มุมคลาสสิกคลาสสิก
ที่ตั้ง โรงแรม
ค่ะ
ท่องเที่ยว
แล้วก็
เดินไปตรงนี้
ชมวิวจากตรงนี้ก็ได้ มายืนดูน้ำตก ไหลผ่าน ที่นี่
น้ำก็ไหล
แล้วก็ตรงนี้มีปลาคาร์ฟ เหมือนเป็นบ่อปลาคาร์ฟแต่มันมีทางลงอีกทางหนึ่งทางที่จะไปห้องพักเรา ค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศมีห้องพักวิ่งก็มีศาลาให้นั่งเล่น แล้วก็จะมีเป็นห้องเป็นห้อง มีหลายแบบ
บรรยากาศก็ร่มรื่น
ใช่ เย็นด้วย เย็น เย็นค่อนไปทางหนาว <laughs> อากาศเย็นมาก นี่แล้วก็มีตรงนี้เป็นบ่อปลาคาร์ฟ
มีนกมีนกกระยางด้วย
ใช่ นกกระยางปลอม
เดี๋ยวเราดูห้องพักกันเลย
โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกัน
เราเราฟังเลยเหรอไม่ได้
ฮะ
เราฟังเลยเขาเลย
ไป
พักเราเบอร์
เบอร์เก้าค่ะ ห้องพักของเรา
เอ อ่า บรรยากาศห้องพักเราก็อยู่ติดแม่น้ำแบบนี้เลย
ใช่ เสียงแบบเสียงน้ำตกแรงมากอะ เสียงน้ำตกชัดมากเลย นอนฟังเสียงน้ำตกทั้งคืน อืม
เปิดไฟหน่อยโอเค
ฟึบ นี่ค่ะในห้องก็จะมี ประมาณนี้
ห้องเราวันนี้คืนละเท่าไหร่
คืนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทสำหรับสองท่านไม่รวมอาหารเช้าค่ะ แล้วก็จะมีที่ให้มีทีวีพัดลม มีเตียง มีน้ำดื่ม โต๊ะเครื่องแป้ง ก็มีเป็นพวก กาแฟโอวัลตินอะไรเงี้ยค่ะ แต่จริงๆอ่ะห้องอ่ะไม่ตอนนี้ไม่ได้เปิดอะไรเลยพัดลมก็ไม่ได้เปิดก็อากาศก็เย็นมากแล้ว
อ่า
มาดูห้องน้ำนะคะ นี่ห้องน้ำ
โอ้ห้องเราก็
มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย
กว้างขวางอยู่
น่าจะต้องพึ่งเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วเพราะว่าอากาศเย็น นี่ยังไม่เพิ่งจะกี่โมงเองนะ
มี มีแชมพูยาสระผมพร้อม
อากาศยังเย็นขนาดนี้
โอ เค เดี๋ยวเราไปดู ไฮไลท์ของห้องนี้เลย
และไฮไลท์ของห้องนี้ก็คือ
นี่
ระเบียงหน้าห้องนี่เองค่ะ
ระเบียงหน้าห้อง
ฟึบ
ให้ทีนะ
<laughs> นั่งชิลๆ กินชากาแฟ กินขนม กินข้าว ท่ามกลาง เสียงน้ำตก ตรงนี้
โอ้มีแม่น้ำแบบนี้เลย ระเบียงส่วนตัว โอเคเดี๋ยวเราเดินเราไปดูร้านข้างล่างหาอะไรกินกัน
ป่ะ มันเริ่มจะมืดแล้ว เราต้องลงไปหาอะไรกินที่
โอเค โอเคเดี๋ยวเจอกันตรงนู้นเลยข้างล่างโอเค
ตัวหมู่บ้าน
ว้าไป
ริมทาง อ๋อ ของเขา สงสัยต้องไป นี่น้ำตก มันไข่หวาน ร้านปิดแล้วค่ะ นี่เป็นจุด เหมือนจุดเช็คอินของแม่กำปองนะคะ ร้านนี้แหละพี่ต้น ไป ก่อนที่ร้านจะปิด หิวข้าวแล้ว
ครับ
ไป กิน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 โอ้ยเริ่มเก็บร้านแล้ว ร้านปิดแล้ว ค่ะปิดเร็วจัง
ตอนเดียว
เดินมาดูกัน ก๋วยเตี๋ยวป้าอุ้ยแม่อุ่น อันนี้ไหม น่ากินอ่ะก๋วยเตี๋ยวเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวโบราณอ่ะ
กินเลย
กินเลยดีกว่าก่อนจะ เพราะว่าตอนนี้มันกี่โมงแล้วห้าโมงกว่าแล้ว ก๋วยเตี๋ยวต้นตำรับ วันนี้มีข้าวซอยสูตรดั้งเดิมด้วย
เปิดถามที่มีข้าวซอย
ข้าวซอยก็มี ยี่สิบบาทเองเหมือนไข่เขาเอาไป เหมือนเขาเรียกไปอะไรไปปิ้งกับเตาถ่านอ่ะก็ใส่ใบตอง มันจะหอม
คล้ายๆออมเล็ต
ๆ <laughs> ออมเล็ตสูตรไทย อืม อร่อยมันเหมือนแบบไข่ตุ๋นผสมกับไข่ ไข่ปิ้ง อร่อย ระหว่างรอเมนู ค่ะวันนี้มื้อเย็นนะคะจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะ <laughs> เพราะว่าร้านปิดหมดแล้วเหลืออยู่ร้านเดียว เป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณจะมีน้ำตกกับน้ำใสก็เลยสั่งน้ำใสมาแล้วก็อันนี้เป็น เกาเหลาหมูน้ำตก แล้วก็มีตำไทย
บอกให้มาแม่กำปองต้องต้มส้มตำ อร่อย
จริงเปล่า
เฮ้ยลองดู
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเขาก็อร่อยอยู่หอมน้ำซุปหอม
กินเลยล้างดี ร้านชื่อว่าแมวดอยแกลเลอรี่
แมวดอยแกลเลอ เข้าไปดูกัน <laughs> มีโปสการ์ด
เดี๋ยวเรียกมัดอาร์ตเลย
แล้วก็จะเป็นของพวกแบบว่า handmade อะไรเงี้ย เกี่ยวกับแมวแมว อ๋อเข้ากับเทศกาลฮาโลวีนมีฟักทอง
การฮาโลวีน
อ๋อ นี่เป็นมุมเขียนโปสการ์ด มีพวก สี กาดินสอ นี่มันมีพวงกุญแจไม้
แมวไม้
เป็นรูปแมว แล้วก็มีเสื้อแมว มีกระจกแมว ทุกอย่างเป็นแมว พี่ต้นมีอันนี้ด้วยน่ารัก เนี่ยที่วัดอุณหภูมิอ่ะ
ตุ๊กตาแมว
นี่มันเป็นแม่เหล็กด้วยนะ น่ารักอ่ะ ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดองศา อากาศตอนนี้ น่ารักไหม ไปเราขึ้นไปนั่งดูข้างบน กรุณาถอดรองเท้า ปังปิ้งเตาถ่าน
ฟัง
เรากินเปล่า อ๋อ นี่ไง เมนู
ผัก
เอาอะไรอ่ะ อ้าว อ๋อ อันนี้หมดครีมนมฮอกไกโดของแมว
หมดแล้วครับ
ร้านเปิดกี่โมงอะคะ แปดโมงเช้า ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดแม่กำปองนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูอุโบสถกลางน้ำกันค่ะ ก็ก่อนทางลงไปเรา เอาดอกไม้ธูปเทียนไปด้วยนะ หาตังค์ก่อน แล้วแต่ศรัทธา สองคน ชุบ
โอเค
อ๋อลงทางนี้ ยายเห็นแล้ว <laughs> ระวังลื่นนะคะ <laughs> โอ้แต่น้ำตกตรงนี้สวยมากเลย เดี๋ยว เราไปไหว้พระข้างในอุโบสถกัน
แล้วครับผมไม่ปล่อยไฟแล้ว ถามอยู่
แปดโมงแล้ว
ตอนนี้ใช่ไหม
ร้านเนี้ย เปิดแล้ว
ไม่ถ่าย
ถ่ายรูปก่อน อ๋อพี่ต่อต้องอยู่ตรงนี้ ไม่มุมนี้กำลังสวย
เราเดิน
ค่ะ ตอนนี้มื้อเช้าของเราเรามากินข้าวซอยที่ร้านข้าวซอยกลอยใจนะคะ ก็เราก็มาเลือกนั่งที่ติดกับริมถนนก็นั่งดูวิวได้ด้วยนะคะ
อ๋อ วิวสวยเลยนะเนี่ย
ใช่ตอนเช้าๆอากาศดีมากเลยอากาศเย็นสบาย
วันนี้เราสั่งอะไรมาบ้าง
มีข้าวซอยหมู
อันนี้ก็จะมีเครื่องเคียง
อ่า มีเครื่องเคียงนี่ไปตักเองได้ ตอนนี้ข้าวซอยไก่
โอเคบรรยากาศตอนน่ากินก็อยู่ตรงวิวที่เขาจุดที่เขานิยมมาถ่าย
ร้อน จุด จุดแลนด์มาร์กเลย <laughs>
โอเค ขอตัวไปกินก่อน
โอเค
ค่าเสียหายในวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้น
อ่า <laughs> ค่ะ ตอนนี้เราก็เช็คเอาท์ออกมาจากที่พักแล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณเก้าโมงเดี๋ยวเราจะขึ้นไปร้านกาแฟระเบียงวิวนะคะ เขาบอกว่าร้านนี้จะเห็นวิวทั้งหมดของหมู่บ้านแม่กำปองเลย อยู่ตรงโน้น แต่ว่าจริงๆมันก็เดินไปได้นะประมาณห้าร้อยเมตร แต่ดูแล้ว <laughs> มันน่าจะชัน เดี๋ยวเราไป ใช้บริการรถเขา เขาบอกว่าค่าขึ้นยี่สิบบาท ขึ้นยี่สิบบาทลงยี่สิบบาท
ไปเลย
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะใช้บริการรถของที่หมู่บ้านนะคะ ขึ้นไปที่ร้านระเบียงวิวนะคะ เพราะว่าอ่านรีวิวมาเขาบอกว่าถนนมันแคบ
เดี๋ยวเราจะ
ไปลำบาก ก็เลยตัดสินใจนั่งรถขึ้นไปดีกว่า ยี่สิบบาทเอง
เดี๋ยวเราจะรีวิว
อืม
เสียงโยก็หลอกนะ
ฮะ
แค่นี้โจสับสบายเลย
บนโต๊ะ <laughs> อืม
เก็บตังค์เท่าไหร่ยี่สิบบาท
มีแบงค์ร้อยอ่ะ
เรากันให้
ครับ
ครับ
ตามร้านแล้วผมระเบียงวิวยิงดาวแล้วก็
ครับ
น้ำตกก็อยู่แถวนี้เหรอคะ
น้ำตกเดินไปสามร้อยเมตรครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านระเบียงวิวแล้วนะคะหรือหรือว่าร้านชมนกชมไม้นี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ
เข้ามาเลย
ทางเข้าด้านนี้ค่ะ อืม ลืมรถทำไม ลืมรถเหรอ มันติดไอ้นี่แล้วอ่ะ ติดต้นไม้
พูดเหมือนพวกซูเปอร์ฮีโร่นะเนี่ยไม่ใช่นะวิญญาณตามติด เช็คที่กรรม เขาไม่เห็นอะไร เราทำ เออ
ค่ะวันนี้เราสั่ง เมนูนี้มาค่ะ ช็อกโกแลตเย็น แล้วก็ นี่ ไดฟูกุชาเขียวไส้ชาเขียว
โอเค
มีสตรอเบอรี่อยู่ข้างใน
เรากินท่ามกลางวิว หมู่บ้านแม่กำปองแบบนี้
ใช่ นั่งชมวิวหมู่บ้าน <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็เดินจากร้านระเบียงวิวนะคะ มาที่น้ำตกแม่กำปองนะคะ ห่างกันประมาณ สี่ร้อย เมตรค่ะ นี่ก็ เราถึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกัน โอ้ร่มรื่นมาก
ที่น้ำร้อน
ไปทางนี้ดีกว่า โอ้
ว่าสภาพดูดีขึ้น ภูเขา
อืม ร่มรื่น เย็นค่อนไปทางหนาวเลยอ่ะ โอ้ อืมน้ำตกสูงเหมือนกันนะเนี่ย ถึงแล้ว โอ้สวยมากเลยจริงๆเหมือนมันขึ้นไปได้อีกนะน่ะ มันมีบันไดตรงข้างๆอ่ะ
อืม
เราจะขึ้นไปไหม <laughs> เราจะลองไปใช่ไหม ลองไปดูวิวก็ได้ น้ำอย่างใสอ่ะ ดูดิ ใสกิ้งเลย โอ้ <laughs> ระหว่างทางเดินมีน้ำตกไหลลงมาด้วยอ่ะ เนี่ย ปึ๊บ ถ้าอยากไปเห็นอ่ะ ขึ้นไหมหรือไม่ ระวังลื่นนะ ให้ระวังลื่น โอ้ สวยกว่าข้างล่างอีกอ่ะ เนี่ย คุ้มค่ากับการเดินขึ้นมา ยังมีขึ้นไปอีกได้นะ ดู แต่น่าจะขึ้นไม่ไหวแล้ว โอ้ น้ำตกใหญ่ น้ำใสเลย น้ำใสไหลเย็น แต่ไม่เห็นตัวปลา ค่ะสำหรับทริปของหมู่บ้านแม่กำปองนะคะ เราก็จะจบที่น้ำตกแม่กำปองนี้นะคะ ส่วนคาเฟ่ที่อื่นๆที่อยู่แถวนี้หรือว่าอยู่แถวแม่ลายนะคะ ก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามในคลิปย่อยๆอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย